Indy F seven seven five M Hertz Radio Professionals. India Professionals. India Professionals. Indy F M one seven seven five M Hertz Radio Professionals. Professionals. In Indy F M Channels. Indy F M Channels. Indy F M Channels. India professionals, India professionals, India professionals, professionals, India professionals, India professionals, India professionals, professionals. In Indy F M Auto one oh seven seven five M Hertz Radio Professionals, In Hertz Radio Professionals, In Hertz Radio Professionals.
ตอนนี้นะคะเที่ยงกับอีก สามสิบ นาทีพอดิบพอดีเลย ทักทายคนที่ติดตามชมอยู่ในเวลานี้นะคะ เที่ยงวันนี้ค่ะเรามี ข่าวที่จะขออนุญาตมานำเสนอให้คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ได้เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ไปพร้อมๆกัน สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องของฝนเรื่องของอากาศได้เลยในแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละช่องทางที่คุณกำลังชมอยู่ในเวลานี้ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะเที่ยงเศษๆของวันเสาร์วันนี้คุณธิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศให้เราได้ชมแล้วก็ได้ฟังไปพร้อมๆกันเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาในหาดใหญ่ฝนตกค่ะคุณธิติพลอำเภอเมืองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตกเหมือนกันครับก็ช่วงนี้ก็ฝนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจะเพิ่มกันในพื้นที่ไหนยังไงนะคะมาติดตามฟังไปพร้อมๆกันเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับจะเป็นลักษณะของคลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับก็ปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ทำให้ลักษณะเนี้ยภาคใต้โดยภาพรวมก็คือมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วจะมีฝนตกหนักได้ครับ
ค่ะเราไปต่อคุณธนพรสวัสดีคุณธนพรด้วยค่ะวันนี้เสียงที่นำเสนอไปเสียงของคุณธิติพลชัดเจนไหมแล้วก็รวมถึงนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะรวมถึงภาพโอเคไหมคอมเมนต์มาบอกสุภาวดีนิดนึงค่ะคุณธนพรนะคะไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเช้านี้ก็เห็นเมฆนะครับแล้วก็ฝนก็ปกคลุมทั้งภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยแล้วก็อันดามันด้วยนะครับค่อนข้างจะเยอะครับ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับก็ฝนก็เริ่มหายหายไปบ้างนะครับช่วงเช้านี้นะครับมีกลุ่มฝนนะครับกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับปกคลุมบริเวณจังหวัดประจวบนะครับชุมพรเล็กน้อยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับมีกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับปกคลุมอยู่นะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางบริเวณอันดามันนะครับเคลื่อนตัวห่างฝั่งไปครับ
ค่ะ วันนี้ยังเป็นภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของหาดใหญ่อยู่เหมือนเดิมไหมคะคุณธิติพล
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเรามาติดตามฟังกันต่อเลยค่ะ
ครับเรดาร์หาดใหญ่นะครับช่วงเช้านี้นะครับยังเห็นกลุ่มฝนที่ผ่านมานะครับเห็นกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ชายฝั่งของนครศรีธรรมราชและก็สงขลาเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับในช่วงตะวันช่วงบ่ายนี้ครับ
ค่ะ คุณชับ สวัสดีคุณชับด้วยนะคะ คุณธนพรคอมเมนต์เข้ามาแล้วค่ะ ว่าวันนี้เสียงและภาพชัดเจนดีนะคะ ขอบคุณมากเลย เราจะได้แบบ โล่งอกกันไปนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาไลฟ์กันเราก็เจอ <laughs> เจอโปรแกรมไม่เป็นใจไปแล้วนะคะ โอเค งั้นเรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งออกนะครับวันนี้ก็มีฝนหลายๆพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับไล่ตามจังหวัดนะครับเพชรบุรีอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจะเยอะหน่อยที่ประจวบช่วงประจวบชุมพรช่วงเช้านี้ก็เจอฝนไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนสุราษฎร์ธานีลงมาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็อุณหภูมิต่ำสุดครับอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสยังไงฝากเตือนพี่น้องนะครับให้ระวังฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักแล้วก็ลมโชกแรงด้วยครับ
คุณรุ่งสวัสดีคุณรุ่งด้วยนะคะ ใช่ เพราะว่าแถบที่ปรากฏอยู่ตอนนี้สุราษฎร์ลงมาจนถึง นราธิวาสเลยใช่ไหมคะ คุณธิติพลที่ฝนจะเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
อือฮึ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่คุณรุ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดอะไรยังไง ส่งข้อความเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ส่วนคุณชับ คุณชับมีอะไรจะเพิ่มเติมคุยอะไรกับคุณธิติพล ก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้ในขณะที่กำลังชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ค่ะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับจังหวัดสงขลาเองนะครับก็จะมีฝนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับก็ช่วงเช้านี้ก็มีฝนทางบริเวณชายฝั่งนะครับอาจจะเข้ามาพื้นที่ด้านในบ้างนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมินะครับสูงสุดนะครับของภาคใต้นี้นะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับนะครับแล้วก็อ่าอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงรายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้วันนี้ สาม พฤษภาคมค่ะ
ครับอ่าสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
เราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
ครับด้านฝนนะครับจะเห็นว่าวานนี้นะครับจนถึงเช้าวันนี้เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับกระจายตั้งแต่ตอนล่างตอนกลางถึงตอนตอนตอนล่างตอนบนตอนกลางถึงตอนล่างเลยนะครับก็
ค่ะ
อ่าเป็นฝนหนักนะครับแล้วก็มีหนักบางแห่งนะครับที่ชมพูนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดเก้า มิลลิเมตรที่
เยอะมากเลย
ท่าอากาศยาน ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อืม เยอะขนาดนี้ ถ้าปริมาณฝนขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องตกต่อเนื่องยาวเลยใช่ไหมคะคุณทิติพล
ใช่ใช่ครับใช่ครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีช่วงสามสี่ห้าหกเนี่ยครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนหนักได้ในบางแห่งครับให้ระวังฝนสะสมด้วยนะครับในพื้นที่อาจจะมีระบายไม่ทันได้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 ด้วยนะครับ
อืม อือหือ มี มีข้อมูลแจ้งเข้ามาหรือยังคะว่ามีพื้นที่ไหน อ่า เป็นยังไงบ้างอะคะคุณทิติพล แต่ละพื้นที่
ก็ก็ยังไม่มีถึงขนาดที่ท่วมอะไร
ได้รับรายงาน อืม
ครับแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวก็ให้ระวังต่อไปนะครับให้ระวังในช่วงสองสามวันนี้ครับ
ค่ะ โอเคนะคะ สำหรับช่วงนี้วันนี้พรุ่งนี้อากาศฝนในแต่ละพื้นที่โซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราพรุ่งนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงสามารถออกเดินเรือได้ตามปกติไหมคะ
ครับอ่าลักษณะของฝนนะครับในช่วงอ่าสองสามวันนี้ที่อ่าที่จะถึงเนี่ยครับก็ยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องนะครับชาวเรือชาวประมงนะครับอ่าคลื่นก็ไม่ได้สูงมากนักแต่ให้ระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับอ่าคลื่นอาจจะสูงสักหน่อยให้บริเวณหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นครับ
ค่ะนะคะยังไงอ่าแล้วแล้วในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์คือวันอาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้มานำเสนอไม่ได้มารายงานพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเจอฝนมากน้อยแค่ไหนยังไงคะสำหรับในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ครับยังคงมีฝนยังฝนมีหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักได้บางแห่งอยู่ครับ
ค่ะยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามรายงานพยากรณ์อากาศใช่ไหมคะในเพจของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราจะมีการนำเสนอข้อมูลต่อเนื่องตลอดเลยใช่ไหมคะคุณทิติพล
ใช่ครับ
โอเคงั้นเข้าไปติดตามกันได้นะคะโอเคค่ะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่เรานำเสนอให้คนที่ติดตามฟังติดตามชมอยู่ในเวลานี้ได้รับทราบหวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเที่ยงของวันนี้ต้องขอบคุณคุณทิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะที่เข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสำหรับในเที่ยงวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังแล้วก็ติดตามชม รายงานพยากรณ์อากาศใน เที่ยงวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนมากๆ เดี๋ยวเราฟังเพลงกันต่อสำหรับคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ในช่องทาง อีกหนึ่งช่องทางของเรานะคะ ใครที่ชมอยู่บ้างมาติดตามฟังแล้วก็ขอเพลงที่คุณอยากฟังเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
Indio professionals, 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 and Indio professionals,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  and Indio professionals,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  professionals. Indio.